สวัสดีครับ วันนี้รถเกี่ยวนวดข้าว Mitsubishi ML 1000 2สูบดีเซลนะครับมาส่งลูกค้า คุณพี่ศักดิ์ที่ บ้านโคกกุงตำบลโคกกุงอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้เราจะมาดูการทำงานนะครับวันนี้ สอนคุณลุงแล้ว เอาละครับเดินหน้าเลยครับผม นะครับ สอนพื้นฐานเบื้องต้นนะครับการขับการรถเกี่ยว ถึงนาแล้วครับคุณลุงเบรกก่อน ขึ้นตู้นวดเลยครับ รอบ แล้วเราก็เร่ง โอเคครับ ไปเลยครับ โอเคครับ คันเร่ง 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 โอเค พอเข้าใจเรื่องการเดินหน้าถอยหลัง ตัดเกี่ยวเรียบร้อยเข้าใจนะครับ ต่อไปเราจะดูเรื่องการ service นะครับ การเลี้ยวในนาก็เลี้ยวปล่อยเลี้ยวปล่อยบนบกก็เหมือนกัน เดี๋ยวดับเครื่องครับมาดูการ service ดูแลรักษาหลังจากการเกี่ยว การดับเครื่องก็คือ กดไม้สุดเลยปิดกุญแจไว้แล้วพอปิดกุญแจปุ๊บเราก็ดันไม้สุด เปิดตู้นวดครับ ลงนาทุกครั้งก็อย่าลืมเปิดตัวกันข้าว
อืม
แต่กันเหยียบข้าวเกี่ยววนซ้ายนะครับในนา การเกี่ยวข้าวเราเกี่ยววนซ้ายอย่างเดียวเพราะตัวกันข้าวเราอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยววนซ้าย
ครับ เราก็ดึงลงมาเราก็ ล็อก
พี่ดึงสุดไหม
ดึงได้สุดครับ เดี๋ยวมันหลุด อันเนี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตู้นวด เราใช้แปรงทาพวกโซ่
อืม
ใช้แปรงชุบน้ำมันเครื่องทา ตัวไหนทาไม่ได้เราซื้อตัวหยอดมานะ
ครับ
หยอดน้ำมันเครื่องกระปุกหยอดน้ำมันเครื่องครับผมกะหยอดน้ำมันเครื่อง
กา หยอดน้ำมันเครื่อง
ตัวนี้เป็นถังน้ำมันดีเซลถังน้ำมันเชื้อเพลิงแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ใช้แบตใหญ่ได้ไหมเนี่ย หรือว่าขนาดรุ่นนี้
มันจะมีของ FB อีกตัวหนึ่งจะแรงกว่านี้หน่อยนี่ก็ลูกใหม่ก็เปลี่ยนให้ใหม่
อ่า อืม
ได้อยู่ฐานมันใหญ่
ครับ
ใส่ลูกใหญ่กว่านี้ได้
แล้วก็ตัวตรงถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ไหนไม่รู้
ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นี่ครับ
มีตัว ใส่ข้าว
นี่นะ ปกติอยู่แถบ
ต้องพับอันนั้นเก็บ อยู่ข้างล่างนั่นหน่อย
เดี๋ยวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวใครบอกผมชอบบอกเรื่องไฮดรอลิกก่อนดีกว่า
ครับ
ไฮดรอลิกก็คือ
ใช้เบอร์90นะ
ครับผม ตัวเติมอยู่นี่นะครับ คุณลุงมองเนี่ยเป็นกลวยยางดำนี่นะ
อ๋อเนี่ยโอ้
ตัวถ่ายมันจะอยู่ทางนี้ครับ
อยู่ลึก
น็อตตัวล่าง ตัวล่างนี่ครับ ตัวล่างข้างในอ่ะ
ไหน
รู้สึกจะเป็นตัวเนี้ยนี่ ตัวทาย
ไหนดู อ๋อนี่
พอถ่ายเสร็จเราปิด น็อตเรียบร้อย ตอนเติม
เติมเข้าเติมตรงนี้
เข้าตัวนั้นแล้วมันจะมีน็อตตัวแดง
แดง
เดี๋ยวลุงตัวแดงก็คือไขออก เติมเพื่อให้มันน็อตให้น้ำมันมันล้นน็อตตัวแดงออกมา
อ๋อจะได้ระดับมัน
ครับผมพอล้นปุ๊บเราปิดน็อตตัวแดงเลยปิดปุ๊บ
ครับไหนตัวแดงไง
เนี่ยครับ เป็น เห็นไหมเป็นลูกยางรองแดงๆเนี่ย
ไม่เห็น
เนี่ย
อ๋อครับครับ
ครับ เติมแล้วเติมให้ล้นตัวนี้
เปิดไว้แล้วก็เติม
เพราะ ครับผม พอล้นเสร็จปุ๊บเราปิดน็อตเลย
ปิดน็อต
คือว่าใช้ได้แล้ว
อยู่ในระดับมันแล้ว
ครับผม
ต้องเอางาขึ้นมั่งถึงจะทำง่าย
ใช่
ต้องเอางาขึ้น
ตอนเติมก็เป็นกลวยแล้วก็มีท่อแบบท่อยางอ่ะสวมกลวยหน่อยจะได้เติมง่ายๆ
ถ้าเอางาขึ้นมันก็มุดเข้าข้างหน้าได้อยู่
ใช้ตัวบีบ
ครับ
นี่ตัวอะไร
ออกแบบมาจากก็ได้เรียนเด้
ตัวนี้เราน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดเรียบร้อยแล้ว นี่
ตัวนี้ตัว
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถ่ายมันเครื่อง เอ้า ตัวล่างอะไรนะเมื่อกี้
ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกอ๋อ
อันไฮดรอลิกอันนี้น้ำมันเครื่อง
มันเครื่อง
อันนั้นไว้เติม
อันนี้เข้าตรงนี้เติม
ครับผม
กี่ลิตรนะน้ำมันเครื่อง
นี่มันเครื่องสองสูบอะ รถมันเหมือนแบบรถไถนาบ้านเรามันใช้กี่ลิตรอะ3 ลิตร 4 ลิตรได้ไหม
ประมาณ 3ทางน้อย
ใช้เป็นเบอร์40
40
กรองอากาศอยู่นี่นะครับ
ครับ
นี่หม้อน้ำ
ต้องเช็คด้วยนะอันนี้ อะไร หม้อน้ำ
หม้อน้ำ เติมน้ำมัน
เติมระดับนี้เหรอ โอ้นี่เกือบเต็มเลยเนี่ย ใช่ไหมหม้อน้ำพอหม้อพัก
เติมให้มันได้ขีดเลย
ใช่ใช่
หม้อพักน้ำ
หม้อน้ำนะ